พันธบัตรรัฐบาล หนึ่ง ปี ซีรีส์ สี่ นะครับ หรือรหัส เอ็ม จี โอ วี หนึ่ง วาย สี่ นะครับ กองทุนเปิด เอ็ม เอฟ ซี พันธบัตรรัฐบาล หนึ่ง ปี ซีรีส์ สี่ อายุ หนึ่ง ปี อัตราดอกเบี้ย สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากธนาคารออมสินนะ ตอนนี้สามารถ เปิดนะครับ จัดจำหน่ายนะครับ หน่วยลงทุนนะ ผ่านแอป MyMo หรือที่ธนาคารนะครับ ทุกสาขาเลยทีเดียว เสนอขาย ไอ พี โอ นะครับ วันที่ สิบเก้า มิถุนายน ถึง ยี่สิบหก มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ อายุโครงการของตัวเนี้ยนะ เป็นการลงทุนในพันธบัตรตราสารหนี้ภาครัฐและรัฐวิสาหกิจ เช่น ตั๋วเงินคลัง พันธบัตรรัฐบาล พันธบัตรธนาคารแห่งประเทศไทย พันธบัตรรัฐวิสาหกิจ ตราสารหนี้ที่ออกโดยรัฐวิสาหกิจเป็นต้นนะครับ เงินฝากหรือตราสารหนี้เทียบเท่าเงินฝากนะครับ ตัวนี้นะจะเปิด ให้จองซื้อนะครับ ไอ พี โอ มูลค่าขั้นต่ำนะครับ หนึ่งพัน บาทนะ ประเมินผลตอบแทนนะครับ หลังหักค่าใช้จ่าย สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อายุโครงการเพียงแค่ หนึ่ง ปีเท่านั้นนะครับ โดยระยะเวลา หนึ่ง ปีนั้นผู้ลงทุนไม่สามารถที่จะขายคืนนะครับ หน่วยลงทุนในช่วงเวลานี้ได้นะครับ หากมีปัจจัยลบที่ส่งผลกระทบต่อการลงทุนดังกล่าว ผู้ลงทุนอาจสูญเสียเงินลงทุนจำนวนมาก เพราะนั้นต้องทำความเข้าใจเนื้อหาสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจลงทุน แต่ตัวเนี้ยนะครับ เนื่องจากมันเป็นความเสี่ยงในรูปแบบของพันธบัตรรัฐบาลตั๋วเงินคลัง ความเสี่ยงของมันก็จะอยู่ในระดับนะครับ ต่ำจนถึงปานกลางนะ อันดับความเสี่ยงอยู่ที่อันดับประมาณ สาม นะ เพราะนั้น ภาพรวมเนี่ยอันดับความเสี่ยงไม่สูงนะ ต้องบอกเลย พวกพันธบัตร ในลักษณะเนี้ยความเสี่ยงไม่สูง แต่แน่นอนอ่ะคำเตือนเขาก็ต้องเตือนไปก่อนว่านะครับ การตัดสินใจลงทุนน่ะนะครับ การลงทุนมันมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน เดี๋ยววันนี้มีวิธีการจองซื้อนะครับ ให้ด้วยนะ จองให้ดูสดๆเลยนะครับ ระดับความเสี่ยงมันจะอยู่ที่อันดับสาม เห็นปะ ความเสี่ยงมันต่ำมากนะครับ แต่มันก็อยู่ใน รูปแบบของการลงทุนที่ยังคงมีความเสี่ยงอยู่ แต่ความเสี่ยงมันค่อนข้างต่ำแค่นั้นเอง นะ แล้วก็นโยบายชัดเจนว่าลงทุนในส่วนไหนนะครับ ก็เรียกว่า ความเสี่ยงขึ้นขึ้นอยู่กับตัวอัตราดอกเบี้ยนะ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ก็ ดีกว่าเงินฝากทั่วไป นะครับ แต่ก็ไม่ได้หวือหวานะ เทียบเท่ากับตัวหุ้นกู้นะ หุ้นกู้ที่ออกขายกันนะ หรือเทียบเท่ากับตัวการลงทุนนะครับ ในลักษณะอื่นๆนะ เพราะนั้นใครสนใจลงทุนนะครับ ลองดู เรามาดูวิธีการจองซื้อกันดีกว่านะ จองซื้อกองทุนพันธบัตรนะครับ ของ บนแอป MyMo นะ ซึ่ง การจองหรือวิธีการจองซื้อเนี่ยใช้หลักการเดียวกันกับการจองซื้อกองทุนอื่นๆในแอป MyMo ได้เลยนะ นะครับ เดี๋ยวผมจองให้ดูนะ ก่อนอื่นนะครับเข้าแอป MyMo ก่อน นะครับ เลือกเมนูกองทุนเห็นไหมที่ผมวงเมาส์อยู่เนี่ยนะครับปุ๊บ มันจะเข้ามาสู่หน้า My Fund นะครับ มีกองทุนต่างๆนะของผมไม่มีประวัตินะเพิ่ง ลงทะเบียนสดๆนะครับ เพราะนั้นยังไม่มีการซื้ออะไรทั้งสิ้น เข้าไปที่เมนูซื้อกองทุนนะครับปั๊บ มันจะมีกองทุนมากมายเลยณขนาดนี้ที่มีการเปิดให้ลงทุนนะครับ ซึ่งมันจะมีทั้งกองทุนทั้งในลักษณะของพันธบัตรรัฐบาลกองทุนประเภทอื่นๆ สามารถไปดูได้นะเนี่ยเห็นไหมกองทุนต่างๆนะครับ ความเสี่ยงระดับความเสี่ยงอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ ก็ไล่ลงมานะครับ ข้างล่างมันจะเป็นกองทุนนะครับ แบบอื่นๆแล้ว นะคุณเห็นตรงนี้ไหม กองทุนนะครับ เอ็ม จี โอ วี หนึ่ง วาย สี่ นะ หนึ่ง วาย สี่ ระดับความเสี่ยงอยู่ที่อันดับสามเห็นไหม ให้คลิกเข้าไปเลยปุ๊บ กดซื้อนะครับกดซื้อสามารถไปอ่านหนังสือชี้ชวนก่อนได้นะไม่อ่านก็กดซื้อเลยแต่ควรจะอ่านนะครับหนังสือชี้ชวนเราจะได้รู้รายละเอียดของโครงการที่จะเราจะซื้อ แล้วก็มีรายละเอียดนะครับด้านบนจะเป็นบัญชีเงินฝากที่เขาจะตัดเงินเรานะครับข้างล่างคือตัวหน้ากองทุนนะครับมันจะขึ้นเลยกองทุนเปิด เอ็ม เอฟ ซี พันธบัตรรัฐบาลหนึ่งปีนะครับซีรีส์สี่กรอกจำนวนเงินเลยนะครับกรอกไปเลย ผมกรอกให้ดูนะ หนึ่งพัน บาทนะครับปุ๊บ กดเสร็จสิ้นนะ เลื่อนเพื่อซื้อนะครับผมกดเลื่อนเพื่อซื้อเนื่องจากผมซื้อในวันอาทิตย์คือวันนี้มันเป็นวันนอกวันทำการนะครับของการลงทุน นะหรือซื้อพันธบัตรต่างๆเพราะฉะนั้น นะครับมันก็จะเป็นการจองซื้อนะจองซื้อนะคือมันยังไม่ มันจะตัดเงินไปนั่นแหละแต่มันตัดเงินไปรอพักเอาไว้จองซื้อวันพรุ่งนี้แทนนะครับเพราะนั้นรายละเอียดเขาก็จะมีว่าคุณ ผู้หน่วยลงทุนนะไม่สามารถขายคืนรายละเอียดได้ปุ๊บกองทุนนี้เป็นยังไงนะกดยอมรับปั๊บนะคราวนี้รายการนอกเวลาทำการรายการนี้ถือเป็นรายการตั้ง ล่วงหน้าก็คือยังไม่สั่งซื้อตอนนี้นะแต่จะตั้งล่วงหน้าแต่เงินตัดไปแล้วนะตัดไปรอแล้วนะครับกดยืนยัน นะถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเฮ้ย ไม่เอาเดี๋ยวรอจองพรุ่งนี้ ค่อยเข้ามาจองใหม่ก็กดยกเลิก อ่าแต่คงผมจองไปเถอะนะยืนยันปุ๊บเงินมันก็จะตัดไปแล้ว หนึ่งพัน บาทนะครับ ป๊าบตัดจากบัญชีนี้เข้ากองทุนนี้ รายละเอียดนี้มีผล วันนี้นะครับกดยืนยัน ปั๊บอ่าเรียบร้อยนะครับเงินก็จะถูกหักไปแล้วนะแล้วก็เป็นการไปจองซื้อไปรอจองซื้อวันพรุ่งนี้นะครับในในอยู่ในหน้า เตรียมทำการนะครับ เตรียมจัดการนะของแอป MyMo ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ นี่คือวิธีการจองซื้อพันธบัตรรัฐบาล หนึ่ง ปีซีรีส์สี่นั่นเอง ใครเป็นสายชอบความเสี่ยงต่ำนะหรือสายเกี่ยวกับพันธบัตรก็ลองดูนะ เพราะว่าถือไว้แค่ หนึ่ง ปีเองนะครับ ได้อัตราดอกเบี้ย สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือพวกนี้มัน high risk high return ยิ่ง risk เอ่อยิ่งความเสี่ยงสูงอะนะครับแม่แน่นอนละผลตอบแทนมันก็สูงกับสูงตามรวมไปถึงนะครับ ความเสี่ยงนะที่อาจจะสูญเสียเงินต้นก็สูงด้วยนะ มันเหมือนกับคุณซื้อรูปแบบการลงทุนนะประเภทกองทุนรวม ตราสารทุนนะหรือหุ้นอะไรพวกเนี้ย ซึ่งแน่นอนมันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลากหลายนะปัจจัยเศรษฐกิจ แต่ในรูปแบบของพวกรัฐวิสาหกิจพันธบัตรรัฐบาลอะไรพวกเนี้ยปัจจัยอะไรต่างๆเนี่ย แทบจะไม่มีผลเลยนะ ต่อให้ณตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยนะครับ แต่เขา วางไว้แล้วว่าอ่ะเขาจะจ่ายคุณนะ สองเปอร์เซ็นต์ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ อายุประมาณ หนึ่ง ปี เพราะนั้นคุณซื้อปุ๊บเนี่ยพอไปถึง วันที่ครบกำหนดนะครับเขาจ่ายคุณแน่นอนอ่ะไม่ว่าเศรษฐกิจณตอนนั้นจะเป็นอย่างไร แต่ถ้าเกิดในรูปแบบของการลงทุนประเภทอื่นๆนะครับ ลงทุนในตราสารทุน มันขึ้นอยู่กับณตอนนั้นว่า เศรษฐกิจเป็นยังไง ถ้าเศรษฐกิจตกต่ำหุ้นตกนะครับ มันก็มีผลด้วยนะ มันมันลากกันทำให้ เอ็น เอ วี ลดน้อยถอยลงไปเป็นธรรมดานะครับ ประมาณนี้นะ ก่อนจากการย้ำอีกครั้งหนึ่งการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากธนาคารออมสินด้วยนะ ศูนย์ สอง สอง เก้า เก้า แปด ศูนย์ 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 สามารถสอบถามได้เลย และสามารถที่จะไปจองซื้อนะครับ หรือซื้อได้ที่หน้าเคาน์เตอร์นะ ถ้าเกิดใครอยากไป ซื้อหน้าเคาน์เตอร์เพื่อไปปรึกษาหรือ ขอคำแนะนำนะครับ จากผู้เชี่ยวชาญก็สามารถที่จะไปได้นะครับ ที่หน่วยบริการนะครับ การลงทุนทั่วประเทศของสาขา ของธนาคารออมสินนะครับ ไปได้เลยไปปรึกษาเขาเลยนะ เขาจะแนะนำให้นะครับ